สนับสนุนโดยธนาคารกรุงเทพ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการคาราวานสำราญใจเที่ยวไปในชุมชน รายการของเรานะฮะจะพาท่านผู้ชมไปเที่ยวไปเปิดหูไปเปิดตาไปเปิดใจรับกับสถานที่ท่องเที่ยวนั้นๆนะฮะในแต่ละชุมชนทั่วประเทศเลยครับแล้ววันนี้นะครับผมจะพาท่านผู้ชมนะครับไปเที่ยวพะเยา พูดถึงพะเยานะฮะผมเชื่อว่าหลายคนเนี่ยอาจจะรู้จักแค่กวานพะเยา นะครับเป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะครับที่ขึ้นชื่อของเขานะครับ และหลายคนอีกนะฮะอาจจะเข้าใจว่าเป็นจังหวัดทางผ่านเท่านั้นเอง แต่ผมอยากจะบอกนะฮะท่านผู้ชมหลายท่านเนี่ยเข้าใจผิดนะครับจังหวัดพะเยาเนี่ยมีแหล่งที่ท่องเที่ยวมีอะไรน่าสนใจซ่อนอยู่มากมายเหลือเกินวันนี้ผมจะพาไปเที่ยวครับไปดูว่าพะเยาเนี่ยมีอะไรดีกันบ้างนะฮะพะเยาผมบอกเลยนะครับว่ามีแหล่งท่องเที่ยวนะครับเชิงศิลปวัฒนธรรมมีแหล่งท่องเที่ยวเชิงศาสนามีแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติมากมายไม่ว่าจะเป็นภูเขาน้ำตกนะครับอุทยานแห่งชาติเรียกได้ว่านะครับมาจังหวัดเดียวนะครับครบรส การเดินทางไปเที่ยวพะเยาครั้งนี้ของเรานะฮะจะเริ่มต้นจากจังหวัดเชียงรายครับ มุ่งหน้าไปทางอำเภอเทิงนะครับขับเรื่อยไปนะครับจะเข้าสู่อำเภอภูซางจังหวัดพะเยาที่นี่นะครับมีสถานที่ท่องเที่ยวน่าสนใจมากๆเลยนั่นก็คืออุทยานแห่งชาติภูซาง ขับไปอีกไม่นานนะครับก็จะเข้าสู่อำเภอเชียงคำจังหวัดพะเยาใช้เวลาเดินทางประมาณ1 ชั่วโมงครึ่งเท่านั้นเองครับ เย้ เราจะได้ไปเที่ยวพะเยากันแล้วครับท่านผู้ชมครับช่วงหน้าฮะเราจะตามนะฮะคุณพีนไปกันนะครับว่าเขาจะพาเราไปเที่ยวที่ไหนกันบ้างห้ามพลาดครับสักครู่เดียว ท่านผู้ชมครับตอนนี้คุณพีนสลาวุธนะครับพร้อมจะพาท่านผู้ชมและผมนะครับไปเที่ยวกันแล้วนะครับที่อำเภอเชียงคำจังหวัดพะเยานะฮะรับรองวันนี้สนุกแน่นอนกับช่วงตะลุยทั่วทิศ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ตอนนี้ผมกำลังจะพาคุณผู้ชมนะครับไปที่จังหวัดพะเยาครับ โดยวันนี้นะครับผมจะมุ่งหน้าไปที่อำเภอเชียงคำครับ แต่ก่อนที่จะไปถึงเนี่ยขอแวะเที่ยวน้ำตกระหว่างทางก่อนครับผมอยู่ที่อุทยานแห่งชาติภูซางครับ ถึงแล้วครับคุณผู้ชมครับผมน้ำตก ภูซางซึ่งอยู่ในอุทยานแห่งชาติภูซางจังหวัดพะเยานั่นเองนะครับที่แห่งนี้นะครับเป็นอุทยานลำดับที่ 98 ของประเทศไทยเป็นน้ำตกอุ่นหนึ่งเดียวของไทยเท่านั้นนะครับและน้ำตกอุ่นนี้นะครับผมต้นน้ำนะครับอยู่ที่บ่อซับน้ำอุ่นด้านบนเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมไปดูกันไปเลย โอ้โห ข้อเข่าดีไหม <laughs> ขึ้นไปเลย มันชันมากคุณผู้ชมครับ โอ้ยเหนื่อย
คุณผู้ชมคะตลอดเส้นทางที่เราเห็นอยู่นี้นะคะจะเป็นเส้นทางสำหรับให้นักท่องเที่ยวได้เดินศึกษาธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์และก็เขียวชอุ่มเต็มพื้นที่ด้วยต้นไม้นานาพันธุ์ทีเดียวค่ะที่สำคัญนะคะเราจะได้มาสัมผัสกับบ่อซับน้ำอุ่นที่เป็นต้นกำเนิดของน้ำตกภูซางนั่นเองค่ะ หลังจากแวะเที่ยวดื่มด่ำกับธรรมชาติกันแล้วนะคะทีนี้ก็ได้เวลาแล้วค่ะที่จะมุ่งหน้าเข้าสู่ตัวอำเภอเชียงคำค่ะเราจะไปเที่ยวชมความสวยงามของวัดในอำเภอเชียงคำกันรับรองว่าสวยไม่แพ้ที่อื่นแน่นอนค่ะ
มาถึงแล้วครับคุณผู้ชมครับที่นี่คือวัดนันตารามนะครับและด้านหลังผมคือวิหารไม้สักนะครับทำมาจากไม้สักทั้งหลังเลยทีเดียวอายุเกือบจะ100 ปีอยู่แล้วและไฮไลท์อยู่ข้างในครับคือองค์พระประธานที่แกะสลักมาจากไม้สักทองครับคุณผู้ชมศิลปะในการสร้างนะครับเป็นแบบพม่าหรือว่าเมียนมาด้านในนะครับยังมีเป็นพิพิธภัณฑ์เป็นธนบัตรเก่านะครับเป็นของเก่าเป็นผ้าเก่าเป็นภาพเก่าอีกด้วยนะครับเชิญข้างในเลยครับ สวยงามมากๆเลยนะครับคุณผู้ชมครับผมแต่ว่าอันซีนของเรายังไม่หมดนะครับเพราะว่าวัดต่อไป วัดพระนั่งดินครับ คุณผู้ชมครับตอนนี้เราอยู่กันที่ วัดพระนั่งดินนะครับและด้านในก็คือองค์จริงของพระเจ้านั่งดินนั่นเองนะครับ
คุณผู้ชมอาจจะสงสัยนะคะว่า พระนั่งดินคืออะไร แล้วทำไมพระถึงนั่งอยู่บนดิน พระนั่งดินก็คือองค์พระประธานค่ะ ไม่มีฐานรองรับเหมือนองค์พระประธานองค์อื่น ๆ ที่เราเห็นกันอยู่ เคยมีชาวบ้านนะคะ สร้างฐานรองรับขององค์พระประธานนี้แล้ว เพื่อจะอัญเชิญองค์พระประธานขึ้นประดิษฐานบนฐานรองรับค่ะ แต่ปรากฏว่าพยายามยกเท่าไหร่ก็ยกไม่ขึ้น ก็เลยเป็นที่มาของชื่อพระเจ้านั่งดินนั่นเองค่ะ ได้เที่ยวสนุกทั้งแบบชมธรรมชาติ และชมวัดที่สวยงามกันไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาสัมผัสกับอีกหนึ่งบรรยากาศกับความหลากหลายของชาติพันธุ์กันบ้าง ที่กาด8ชาติพันธุ์ค่ะ
หลังจากที่ไหว้พระเสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับคุณผู้ชมตอนนี้ผมที่มาที่เฮือนไตลื้อแม่แสงดานะครับเพราะที่นี่ก็จะมีเป็นเรียกว่าเป็นกาดรวม8ชาติพันธุ์ที่นี่กันนะครับผมสวัสดีครับ ครับผมอันนี้ขายอะไรบ้างครับ
น้องหมวกกระเป๋าหมวกวากี้หมวกปันเดาอ่ะ
<laughs> งานใหญ่เลยก็นะขายอะไรนะฮะ
ขายกระเป๋าแล้วก็เต่าแล้วก็
อ๋อครับนี่คือเป็นแบบภาษากลางแล้วครับผมขายกระเป๋า เต่าแล้วก็ผ้าใช่ไหมครับอันนี้ครับผมอันนี้ขายอะไรกันครับ
มาเนียนกันนาย
<laughs> ภาษาอีกหนึ่งภาษาอีกแล้วเอาเป็นขายอะไรนะฮะ
มาเมียนมัว
ไม้
มาเมียนมัว
ไม้เมียนวัวแปลว่า หมวกโอเคครับผม
อันนี้เป็นของที่ใส่เนี่ยกางเกง
อ๋อกางเกงถ้าเกิดว่าเรากำลังจะขายกางเกงเราพูดเป็นภาษาของเราจะพูดว่าอะไรครับ
มาเมียนโฮ
ไม้เมียนโฮ ไม้เมียนโฮ ยากไปครับผมนะครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับผมนี่อันนี้น่าจะเป็นการปิ้งหนังควายมั้งครับอันนี้ ไม่ใช่ สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับไอ้ผมอันนี้ขายอะไรกันครับ
ข้าวควบเจ้า
ข้าวควบ
ค่ะ
ข้าวควบคือเป็นข้าวเกลียบว่าวหรือเปล่าครับ
ค่ะ
แต่ที่บ้านนี่เรียกกันว่าข้าวควบนั่นเองอันนี้
นี่ของผู้ชาย
อย่าต้องเล่า สูตรน้องเมียสะอื้น แหม
ไอโดไม่รู้
สูตรโดไม่รู้ลม ปักปักครับตอนนี้เราอยู่กับพ่อเมืองเชียงคำครับผมท่านนายอำเภอครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อยากรู้เรื่องราวอะไรก็คงต้องคุยกับเจ้าถิ่นนี่แหละครับผมถามท่านนายอำเภอเลยครับ
ครับ
8ชาติพันธุ์ มีชื่ออะไรบ้างครับผม
ครับเชียงคำเรามีความหลากหลายชาติพันธุ์นะครับเรามีทั้งสิ้น8ชาติพันธุ์ครับ
ครับผม
ไทยลื้อไทยใหญ่ม้งเย้าไทยอีสานไทยจีนไทยลาวแล้วก็ไทยพื้นเมืองหรือว่าไทยยวนครับ
ไทยพื้นเมืองคือไทยยวน
ครับ
ดั้งเดิมเลยคือต้องเป็นไทยยวน
ใช่ครับ
ผมถามเลยว่าทำไมเกิดอะไรขึ้น8ชาติพันธุ์ถึงได้ต้องมารวมตัวกันอยู่ที่นี่ฮะ
ครับก็ตามประวัติศาสตร์ของเชียงคำเนี่ย100 กว่าปีแล้วนะครับก็ มีการอพยพเข้ามาจากหลายที่หลายทางนะครับก็รวมกันได้ถึงเป็น8ชาติพันธุ์อยู่รวมกันที่เชียงคำ
ครับ อือฮึ
หลากหลายแต่รวมกันเป็นหนึ่งที่เชียงคำครับ
น่าจะผม
มาเชียงคำที่เดียวเที่ยวได้8วัฒนธรรมเลยครับ
ได้ข่าวมาว่าเขาเดี๋ยวเขาจะมีการจัดงานใหญ่เร็วๆนี้ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับในงานใหญ่เนี่ยงานประจำปีจะมีงานไทยลื้อที่จัดกันมาเป็นประจำทุกปีแต่ว่าช่วงหลังเนี่ยเราพยายาม
ครับผม
ประชาสัมพันธ์ให้ทุกชาติพันธุ์ได้มีส่วนร่วม
อือฮึ
ก็เลยมีการจัดงานมหกรรม8ชาติพันธุ์เชียงคำขึ้นซึ่งเป็นปีที่3แล้วครับ
วันที่เท่าไหร่ครับ
วันจะอยู่ในช่วงประมาณเดือนพฤษภา
อยากรู้ครับถ้าเกิดว่าเรามาเชียงคำแล้วนอกจาก8ชาติพันธุ์ที่เราเข้ามาท่องเที่ยวกันเนี่ยมันจะมีอย่างอื่นที่น่าสนใจ เพิ่มขึ้นอีกไหมครับ
ครับเชียงคำเรามีความหลากหลายทางทรัพยากรการท่องเที่ยวหลายด้านนะครับด้านแรกทางประวัติศาสตร์เนี่ยสมัยก่อนมีการสู้รบที่เชียงคำ
ครับผม มา ครับ
ในหลวงรัชกาลที่9เคยเสด็จเชียงคำถึง11ครั้งนะครับ
อุ้ย
ตั้งแต่ 2013 ถึง 2025 จนสุดท้ายก็เหตุการณ์สงบมีการสร้างอนุสาวรีย์พลเรือนตำรวจผู้เสียสละนะครับ
ครับผม
ประการที่2เนี่ยเรื่องการท่องเที่ยวนะครับเรามีแหล่งธรรมชาติมากมายเลยครับมีผาขามถ้ำผาแดงน้ำตกและก็ล่าสุดเนี่ยมีภูอานม้านะครับเป็นแหล่งท่องเที่ยวใหม่ที่นักท่องเที่ยวมาเที่ยวชมธรรมชาติกันนะครับ
ครับ อืม อืม อืม
นี่ก็มีความหลากหลายนอกจากเรื่องวัฒนธรรมแล้วมีทั้งธรรมชาติและประวัติศาสตร์ด้วยครับ
นี่เฉพาะเพียงแค่เชียงคำเท่านั้นเองนะครับ
ใช่ครับ
ยังไม่ได้รวมอื่นอีกมากมายหลายอย่างในจังหวัดพะเยาโอ้โหมากมายมหาศาลเลยจริงๆนะครับผมวันนี้ก็ถือว่าเต็มที่เต็มอิ่มครับแต่ตัวนี้
ครับ ครับ
ผมเมื่อกี้แอบไป survey มามีของขายเยอะมากเลย
ครับ
ที่บ้านให้ตังค์มาพอประมาณผมขออนุญาตลาท่านนายอำเภอ
<laughs> ครับผม
ไปซื้อของก่อน
ครับ
ได้ไหมครับ
ครับได้ครับ
โอเคส่วนคุณพี่แท่งครับผมเรื่องคุณแล้วครับผมจัดการต่อสิครับไปแล้วครับ
แหมไปเที่ยวทริปนี้อำเภอเชียงคำจังหวัดพะเยานะครับแหมใกล้วันหยุดยาวแบบนี้แล้วนะฮะลองวางแผนไปเที่ยวตามคุณทีนได้เลยนะครับ ไปเที่ยวเสร็จแล้วเป็นไงครับหิวสิครับหิวแล้วทำไงก็ต้องช่วงนี้เลยครับสาขาพาชิมครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ พบกับผมนะครับในช่วงสาขาพาชิมครับตอนนี้ผมอยู่ที่อำเภอเชียงคำจังหวัดพะเยาครับและอยู่ด้วยพร้อมกันตรงนี้นะครับคุณเมธินีธรรมจักรครับผู้จัดการธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชนสาขาเชียงคำจังหวัดพะเยาสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณเอิร์ธสวัสดีค่ะคุณผู้ชม
มาเชียงคำต้องไปชิมอะไรครับ
วันนี้เบนจะขอพาคุณผู้ชมและก็คุณเอิร์ธไปทานขนมที่มีชื่อเสียงที่สุดของอำเภอเชียงคำค่ะ
ไปเลยครับ
สวัสดีเจ้าลุงตัว
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เจ้าคุณเอิร์ธคะนี่คุณลุงต่วนกองมงคลค่ะ
ครับ
วันนี้คุณลุงต่วนจะมาเล่าให้เราฟังเกี่ยวกับขนมโบราณแสนอร่อยนะคะ หรือที่เรียกว่ากะละแมโบราณของคนเชียงคำ
ครับก่อนที่จะเล่าความเป็นมาผมอยากจะให้คุณเอิร์ธได้ลองชิมกะละแมแสนอร่อยของเชียงคำดูก่อนนะครับ
ครับ โหแกะห่อใหม่ๆสดๆเลยจริงๆคือต้องบอกว่าหอมหวนตั้งแต่เดินเข้าบ้านมาแล้วครับ
สำหรับกะละแมที่คุณเอิร์ธ ทานเนี่ย
ครับ
ที่มีรสสัมผัสที่ว่า นิ่มหอมหวานมันอร่อยเนี่ยนะเริ่มต้นมาตั้งแต่ปี
ครับ
2543 ก็คือเป็นเวลาเกือบ 17 ปี
ครับ
นะครับซึ่งเราพัฒนามาจากขนมโบราณของขนมไทยลื้อเขาเรียกขนมปาด
ปาด
ขนมปาดแต่ว่าไอ้ขนมปาดเนี่ยมันจะ มีส่วนผสมก็คือแป้งข้าวเจ้า น้ำอ้อยน้ำตาลและกะทิสดเราเปลี่ยนจาก แป้งข้าวเจ้าเนี่ย มาเป็นแป้งข้าวเหนียวแต่สูตรต่างๆดั้งเดิมเหมือนเดิมทุกอย่าง
ครับ
มันเป็นสีดำโดยธรรมชาติแล้วก็ยังมีรสสัมผัสนิ่มอีกหอมหวานมันอร่อย
และที่สำคัญก็คือใครที่เคยไปชิมกะละแมที่อื่นๆมาครับไม่ว่าจะเป็นทางเหนือจังหวัดอื่นหรือว่าทางใต้มาแล้วที่นี่ต้องบอกว่าแตกต่างครับเพราะว่าหอมเด็ดกว่าเห็นบอกว่าจริงๆมีเงินก็ซื้อไม่ได้
ใช่ค่ะคุณเอิร์ธยิ่งช่วงเทศกาลนะคะต่อคิวนั่งรอกันเต็มแล้วก็ต้องจำกัดด้วยค่ะคนละ2กล่องเท่านั้นเอง
ครับผมวันนี้ขอบพระคุณมากนะครับผู้จัดการเมย์ครับขอบคุณลุง
ค่ะขอบพระคุณค่ะ
คร
ต่วนด้วยนะคร
ับขอบคุณมากครั
ขอบคุณค่
ับ
บครับ
ะ
และขอบพระคุณทุกท่านนะครับขอบคุณคร
ขอบคุณทุกคนค่ะ
ครับครับครั
สวัสดีค่
ับ
บ
ะ
เส้นทางไปชิมร้านกะละแมโบราณนะครับวิ่งตามถนนพิสารครับตรงเข้ามานิดนึงนะครับสังเกตวัดดอนชัยเลี้ยวซ้ายเข้าซอยข้างวัดดอนชัยเลยนะครับตรงเข้าไปอีกนิดนึงบ้านกะละแมโบราณอยู่ตรงนี้เลยครับ
กลับเข้าสู่รายการคาราวานสำราญใจเที่ยวไปในชุมชนนะครับกับช่วงชุมชนสำราญใจ และนี่คือตัวแทนนะครับจากอำเภอเชียงคำจังหวัดพะเยานะครับสวัสดีครับ เช่นเคยฮะสองท่านนะครับเป็น commentator ของผมนะฮะและรายการของเราในวันนี้นะครับ
Commentator ท่านแรกคุณป้อมสบันงา หรืออัครเดชนาคบัลลังก์นักสะสมผ้าโบราณ เจ้าของพิพิธภัณฑ์ผ้าโบราณสบันงาจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ Commentator ท่านที่ 2 คุณกาญจนาหงทอง จากชีวิตนักข่าวการเงินที่ผันตัวเองมาเป็นนักเขียนสารคดีท่องเที่ยว พิธีกร นักจัดรายการวิทยุ คอลัมนิสต์ แต่อาชีพที่ชอบที่สุดก็คือนักเดินทางค่ะ ปัจจุบันเดินทางมาแล้วมากกว่า 120 ประเทศทั่วโลกทีเดียวค่ะ
สองท่านนี้นะฮะจะมาแชร์ประสบการณ์แชร์ไอเดียนะครับรวมไปถึงนะครับเสนอมุมมองต่างๆนะครับแล้วก็แนะนำข้อแนะนำดีๆให้กับตัวแทนจากอำเภอเชียงคำนะครับเพื่อไปพัฒนาและต่อยอดนะครับให้อำเภอของเราเนี่ยเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ยั่งยืนและยอดนิยมต่อไปครับท่านแรกครับเชิญคุณกาญจนาเลยครับ
โอ้โห ต้องบอกว่ารสนิยมการเที่ยวแต่ละคนไม่เหมือนกัน อย่างของการเนี้ยกันก็ชัดเจนกันชอบความหลากอันเนี้ยตอบโจทย์ตัวเองมาก คือชอบความหลากหลาย ชอบเรื่องของ ความเป็นมนุษย์ชอบเรื่องวัฒนธรรมที่มันหลากหลายอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่บางคนเขาอาจจะแบบ อ๋อฉันไม่ก็โอเคอะอะไรอย่างเงี้ยแต่ฉันชอบดื่มด่ำกับธรรมชาติอะไรเงี้ยไม่เหมือนกันแต่ยังไงก็ตามเมื่อจุดขายคืออยู่ที่ความหลากหลายของ8ชาติพันธุ์อะ เราก็ตอกย้ำตรงนี้ไปทำให้ story เหล่านี้มันสร้างขึ้นมาเป็นลายแทงของความสุขให้ได้ว่าทำไมมาที่นี่เราต้องเจออย่างนี้แต่การรู้สึกว่า เชียงคำอะทำให้ตัวเอง ลึกลับก็ดีลึกลับไม่ได้หมายถึงสร้าง story แต่เมื่อไหร่ก็อะไรก็ตามที่มันลึกลับมันจะน่าค้นหาอะไรเงี้ยเหมือนน่านอะไรเงี้ยเห็นไหมคะพอเขาบอกตัวเองเป็นอะไรนะจังหวัดปิด
อืม
หรืออะไรเงี้ยคนก็แบบอยากมาอยากมาเห็นอยากมาอะไรอย่างเงี้ยคือทุกอย่างมันต้องเนี่ยส่งผ่าน message อะไรเงี้ยพวกเนี้ยได้ว่าแบบมาสิมาสิเธอไม่เคยเห็นใช่ไหมเนี่ยที่เนี่ยเหมือนการดูครั้งแรกแล้วแบบโอ้มี8ชาติพันธุ์อะไรอย่างเงี้ยเห็นไหมก็อย่างเงี้ยก็แบบ เราก็แบบเราไม่เคยรู้เราผ่านพะเยาไปผ่านไปผ่านมาไม่เคยรู้
เอ๊ะ8 ชาติพันธุ์ทำเป็น8วันเลยดีไหมฮะ
โอ้โห เนี่ยเห็นไหม
เรามาวันพุธเราเจอชาติพันธุ์นี้นะ ทั้งหมดเป็นโชว์ของชาติพันธุ์นี้อาหารแบบนี้
เนี่ยเห็นป่ะคนที่ สมมติแต่ก่อนเขาไปเที่ยวภูชี้ฟ้าบินมาแล้วเชียงรายปุ๊บบินกลับอะไรเงี้ยอย่างเงี้ย2
อืม
วัน 1 คืนหรือ3 วัน 2 คืนอย่างเงี้ยออกแบบแผนเลย
ค่ะ
เป็นลายแทงคนชอบโหมดวัฒนธรรมไปไหว้พระมีพระหนังดินมีวัดแบบล้านนาโน่น
ค่ะ
ฮะ
นี่นั่นอะไรเงี้ยนะคะเอาพ่วงอาหารการกินอะไรเข้าไปหรือคนชอบโหมดวัดธรรมชาติเนี่ยมี
ค่ะ
น้ำตก
ตกมีอะไรเยอะๆครับ
น้ำตกอุ่นๆอะไรเงี้ยใช่ไหมคะทำไมเชียงคำจะทำไม่ได้เชียงคำเห็นว่ามี
มีถ้ำ
story มากมายอะไรอย่างเงี้ยมีชาติพันธุ์ต่างๆทำได้ค่ะ
ส่วนอาจารย์นะฮะอาจารย์ป้อมครับ
ครับก็ได้ฟังเพลินเลยจากคุณกาญจนานะครับชาวอำเภอเชียงคำนกจริงมีของดีอยู่แล้วก็อย่างที่ว่าเรากำลังน่าจะมีกิจกรรมอาทิเช่น
ครับ ครับ ครับ
มาถ่ายภาพแต่งกายนะครับมีชุดเครื่องแต่งกายให้เขาใส่เหมือนที่เราไป
ค่ะ
อืม
เที่ยวตาม เมืองจีนหรือเมืองอะไรที่ไปถึงให้ใส่เป็นฮ่องเต้เป็นอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็
อืมอืมค่ะ อืม
จับให้เขาใส่ถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็อาจจะ คิดเทศกาลขึ้นมาอาทิเช่นพิธีแต่งงานเดือนนี้จะแต่งงานแบบ ไทยลื้อเดือนนี้จะแต่งงานแบบไทยใหญ่ อันนี้จะแต่งงานแบบม้งแบบเย้าอะไรอย่างเงี้ยนะครับให้มาถึงแล้วมีประเพณีมีอาหารการกินอะไรเป็นวัฒนธรรมซึ่งบางคนคู่เดียวกันอาจจะแต่งหลายทีก็ได้ที่
อืม
คนเดิมป่ะฮะอาจารย์
ดีคนเดิม
คนเดิม
นะครับอยากจะแต่งหลายๆ
ใช่
ชาติพันธุ์ทำ
แต่งหลายทีได้แต่ต้องคนเดิมใช่ไหม
แล้วมีเราจะมีแบบพาสปอร์ตหรือสมุดบันทึกให้
พาสปอร์ต
พาสปอร์ตคือ
เออมีพาสปอร์ตให้
มีปั๊มว่าเราไปเที่ยวบ้านนี้มาแล้วอะไรประมาณนี้
เราแต่งที่ไหนมาบ้างแล้วอะไรอย่างเงี้ย เขาเรียกแต่งวนไปค่ะ
โอ้ยอย่างนี้ ท่านนายอำเภอจดกันยาวแน่เลย นักท่องเที่ยวไปนี่
อาจจะ
หลายใบเหลือเกิน
ถือ เป็นก็ได้
มาเชียงคำทุกปี
พอ
แต่ง7นะชาติพันธุ์แล้วนะเพราะใส่
เปลี่ยนไป อะไรครับ
ชุดแขกในงานเหมือนกันหมดอย่างนี้
ใช่แล้วก็ไปติดบ้านไว้เรียงเป็นแถวเลยอะไร
เป็นคอลเลกชันนะ
คอลเลกชันอาทิเช่นอะไรแบบนี้นะครับ
นะฮะ แต่ที่สำคัญต้องภรรยาคนเดิมนะฮะ
<laughs>
<laughs> ห้ามจดซ้อน
ครับ
นะครับนั่นก็เป็นข้อเสนอนะครับเสริมให้
ครับ ครับ
สำหรับอำเภอเชียงคำนะครับเรา
ครับ
มีความหลากหลายทั้งด้านชาติพันธุ์8ชาติพันธุ์นะครับแต่ว่าบนความหลากหลายเนี่ยเราก็สามารถที่อยู่รวมกันเป็นหนึ่งเดียวที่เชียงคำได้
ฮะ
นะครับแล้วก็เราสามารถที่จะเสนอไปว่ามาเชียงคำที่เดียวเที่ยวได้8วัฒนธรรม นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งตอนนี้กำลังเปิดตัวแหล่งท่องเที่ยวใหม่ก็คือภูอานม้านะครับซึ่งจะเชื่อมกับภูชีฟ้าและก็ภูลังกา
อืม เอออันนี้อยากไปอ่
มีความเด่นยังไง
นะครับ
ะนี่
ฮะภูอานม้า
ก็เป็นสันเขาที่มีลักษณะเป็นเหมือนอานม้า
ฮะ
นะครับแล้วก็มีความสูงจากระดับน้ำทะเลเนี่ย 1,658 เมตร
อืม
อากาศเชียงคำยังไงฮะ
อากาศดีครับผมครับ
ฮะ นะฮะ
คนก็ดีครับ
นะฮะ
คนก็
<laughs> อากาศดีคนก็จิตใจดีอาหารก็อร่อย
ครับ
อืม
ครับ
นะฮะมีสิ่งที่พบเห็นมากมายนะครับ8ชาติพันธุ์
หลากหลาย
หลากหลาย
อืม
ค่ะ
อาหารก็หลายแนว
แต่ แต่เนี้ยเป็นจุดแข็งเลยเนาะจุดขายเลยต้องค่อยๆค้นออกมาเนาะ
ค่ะ
นะฮะ
พอค้นออกมาเนี่ยพอเห็นไหมพี่แทง
ได้ไอเดียนี้อาจจะกลับไปว่าเฮ้ยชาติพันธุ์ของเราเนี่ยมีอันนี้นะนักท่องเที่ยวมาเดี๋ยวให้ทำนี้ดีกว่า
ใช่ มีอะไร
ค่ะ
อืม
เขาจะได้ไม่แค่มายืนดู
ใช่
แล้วก็โอเคไปละถ่ายรูป
อืม
หรือจริงๆมีส่วน
ค่ะมีส่วนร่วมด้วยเลยค่ะ
มีเวลาคลุกคลีกับเรามี
ร่วมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
เวลาผูกพันกับเรา
ค่ะ
สักนิดหนึ่ง
อืม
ค่ะ
ชั่วโมงหนึ่งอะไรนั่งทำด้วยกันผมว่ามันก็จะมีความ
ค่ะ
คุ้นเคยแ
ค่ะ
เออหรือมีอันนึง
ล้วก็สนุก ไปกับการเที่ยว
มีอันนึงการนึกออกอะงั้นเคยเจอคือแบบ เป็นแบบสปาแบบท้องถิ่นอะอันนี้ที่เพิ่งไปแทนซาเนียมา
ครับ
ค่ะ
เราก็นอนนวดอยู่ในห้องนะนอนนวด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 ข้างหน้านี่มาไซชาวมาไซของจากแทนซาเนียเพราะมาไซอยู่หลายประเทศใช่ไหมคะ
ฮะ
ค่ะ
เคนยาแทนซาเนีย ร้องเต้นอยู่ข้างหน้าเนี่ยร้องฮือฮา
อืม
<laughs> เป็นสไตล์ของเขาไงเป็นเขาเรียกสปามาไซอ่ะไอ้ข้างในก็นวดแบบมาไซไปเอาน้ำตาลเข้าไปในหูแบบ
อ่า
<laughs> คือเป็นสไตล์ของเขาอะไรเงี้ยแต่เรารู้สึก
อ่า
อืม
เฮ้ย เออเนาะอ่ะใช่แปลกแล้วเราได้
แปลกดีเนาะ
อืม
สัมผัสวัฒนธรรมของเขาแล้วเขาบอกอันนี้มันเป็นเหมือนเป็น sound therapy อะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
นวดไปแล้วมีสล้อซอซึงขับ
อ่
จ้า
กล่อม
หนู
า
อะไร
มีขับลื้อจ้างต่อ
<laughs> กลับไปต้องไปดีไซน์แล้วว่าจะเอาไงดี
ครับ
มีกันเคยเจอนวดอันนึงทางเหนือนวดเขาเรียกนวดตอกเส้นที่มี
ถ้ามันมีอะไรใหม่ๆเกิดขึ้น ฮะ
อ่า
เฉพาะภูมิปัญญาล้านนา
ใช่ใช่
อ๋อค่ะ
เขาเอาไม้มาตอกปึกปึกปึก
ครับ
ค่ะ
ปึกปึกพี่บ้องเคยเจอใช่
เออ
โอเค
ไหมคะเนี่ยเขาเอออาจจะแบบ
ค่ะค่ะ
ก็จะต้องใช้กิมมิค
ใช่
อะไรแบบความพิเศษเหล่านี้
อืม
ขึ้นมานะครับ
งั้นว่าคุยกันดีๆอ่ะในแปดชาติพันธุ์ต้อง
ค่ะ
อืม
มีเรื่องแปลกๆแล้วดึงออกมาอย่างที่พี่ทั้งบอกแล้วน่าสนใจ
แต่ละอย่าง ครับ ครับ
ค่ะ
ค่ะ
อืม
ช่วงเดือนมีนานี้เราอาจจะไปดูไตเติ้ลกันก่อนก็ได้นะคะเพราะว่าเรามีงานสืบสานตำนานไทยลื้อ
ครับ
ค่ะวันที่
อ๋อ
25-26 มีนาคมที่จะถึงเนี้ยค่ะ
ครับ ครับ
อืม
รายการของเราครับคาราวานสำราญใจเที่ยวไปในชุมชนนะครับขอมอบแผ่นป้ายนี้นะฮะเพื่อเป็นการแสดงความชื่นชมและเป็นกำลังใจนะครับให้กับอำเภอเชียงคำจังหวัดพะเยาเพื่อเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ยอดนิยมต่อไปครับ ขอให้มีคนไปเที่ยวเยอะๆนะครับขอบคุณนะครับ และที่สำคัญนะฮะขอบคุณมากๆเลยครับ commentator ของเราทั้งสองท่าน ขอบคุณครับ ไปพบกับช่วงนี้ต่อเลยครับชุมชนกับคนดัง
ถ้าจะให้พูดถึงสถานที่ท่องเที่ยวในประเทศไทยที่ผมชื่นชอบนะครับ จริงๆก็มีอยู่หลายแห่งด้วยกันนะครับ แต่วันนี้ก็อยากจะหยิบมาพูด อันที่คิดว่าเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ที่อยู่ในกรุงเทพน่าจะไปสะดวกสุดก็คือ
ไกลแค่ไหน
แก่งกระจานนะครับ ที่ประทับใจแก่งกระจานก็ประทับใจในความที่ยังอุดมสมบูรณ์อยู่มีสัตว์ป่าเยอะแยะมากมายนะครับ
ปล่อยหัวใจ ให้เดินทาง ไกลสุดฟ้า
มีอยู่ครั้งหนึ่ง
ให้สายลมพาเราไป
เราไป พักแรมกางเต็นท์กันที่พะเนินทุ่งนะครับ คือจุดที่สูงสุดของแก่งกระจาน ในช่วงที่เรากำลังขับรถกลับลงมาเพื่อที่จะลงมาข้างล่าง ผมได้เจอกับเสือดาว มา ขวางถนน เขามานอนเล่นมาขวางถนนทำให้เรารถเราไปไม่ได้ ตื่นเต้นมากก็มีโอกาสได้ถ่ายคลิปของเสือดาวนี้เอาไว้ ก็รู้สึกโอ้โหที่นี่สัตว์ป่าก็ยังชุกชุมอยู่มาก ก็เป็นจุดที่ ประทับใจมากจุดหนึ่ง
ที่สุดปลายท้องฟ้า จะกี่ขุนเขา
ประเทศไทยของเรามีสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าไปอีกมากมายเลยนะครับ ก็อยากจะเชิญชวนเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกคนเที่ยวในประเทศไทยกันนะครับรับรองว่าประทับใจแน่นอน
ใจ แค่เธอและฉัน จับมือเคียงกัน
เหมือนไหมครับ
เส้นทางความฝันมันก็คงอยู่ไม่ไกล
คือไหมฮะ
ฟ้ากว้าง
ทำไมอยากจะได้เนี่ย
กี่หนทางไกล
งอได้ อันนี้ยอมซ่องเตยอยู่นะ
แค่เธอและฉัน จับมือเคียงกัน เส้นทางความฝันมันก็คงอยู่ไม่ไกล ฟ้ากว้าง กี่หนทางไกลเท่าไร โลกใบนี้รอให้เราไปพบเจอ